อันนี้ผมสรุปให้ฟัง เอาภาคชาวสวนแล้วนะอันนี้ภาควิทยาศาสตร์แล้วนะครับเอาภาคชาวสวนแล้วนะ วันนี้ผม ลงสารนะครับทำแบบผู้ใหญ่พูดเลยนะครับอันนี้ผมเห็นด้วยนะครับเพราะผมก็ทำมาตลอดผมจะแนะนำให้ลงสาร เดี๋ยวพูดถึงเรื่องลงสารนิดนึงเกริ่นไว้ก่อนปกติอัตราสารที่ใช้ปกติ 1,000 ppm อัตราเนี่ยเป็นอัตราที่ เริ่มอันตราย หลุด 1,000 ppm เมื่อไหร่ แพคโคจะเหลือแล้วมันจะกองพอเหลือปั๊บมันจะสะสมอยู่ไม่ท้องกิ่งก็ราก ถ้าเริ่มเยอะสะสมท้องกิ่งถ้าเริ่มเกินสะสมท้องกิ่งถ้าเยอะสะสมลงรากพอแพคโคลงรากแล้ว เหนื่อยแล้วครับงานนี้ นะครับอันนี้ ถ้าจะแก้สารแพคโคต้องกระตุ้นให้รากแตก พอรากแตกมันจะปรับฮอร์โมนคือแพคโคมันไปยับยั้งการสร้างฮอร์โมนจิบเบอเรลลิน พอจะกระตุ้นให้มันกลับมาเหมือนเดิมก็คือต้องกระตุ้นให้รากมันแตก พอรากมันแตกมันจะปรับฮอร์โมนทั้งต้นใหม่อีกทีหนึ่ง เราจะเข้าใจได้ว่าทำไมพืชวงจรชีวิตของพืชเนี่ยกลับมาเริ่มต้นมันจะต้องเริ่มที่การแตกรากเพราะมันจะปรับสมดุลฮอร์โมนในต้นหมด เพียงแต่ว่าเวลาโดนแพคโคเนี่ยมันจะทำให้รากไม่แตก ปัญหามันก็เลยยากขึ้น แต่ว่าผมก็เจอเคสพวกนี้ผมก็จะ ให้ฮอร์โมน3ตัวบวกกับพวกธาตุอาหารด้วย คือทั้ง แพคโคพวกออกซินไซโตไคนินและจิบเบอเรลลินเพื่อกระตุ้นการสร้างรากขึ้นมานะครับแล้วก็ให้พวกกรดฮิวมิกด้วยนะฮะ พอมันเริ่มสร้างรากได้มันจะเริ่มปรับฮอร์โมนภายในตัวนะครับมันจะล้างเดี๋ยวผมจะอธิบายเรื่องแพคโควิโรโซน ลงสารพันผมจะให้ลงแค่600 ppm 600 ppm ก็คือ 10% นะครับประมาณสัก 10% นี่ประมาณสักเอา 10% นะครับก็ประมาณ1กิโล 1.2 กิโล ต่อน้ำ200ผมให้อัตรานี้สูงสุดแล้วนะ ถ้าเราสะสมอาหารยิ่งเยอะเรายิ่งใช้แพคโควิโซนน้อยลง เราสะสมอาหารยิ่งเยอะเรายิ่งใช้แพคโค ผมไม่ให้เกินนี้แต่ว่าไหลลงมาได้เลยครับตามหลักการของผู้ใหญ่นะครับคือใช้600 500 400 300ขึ้นอยู่กับสภาพความสมบูรณ์ของต้น ขึ้นอยู่กับสภาพความแข็งแรงต้นต้นแก่ทนแพคโคได้เยอะขึ้นต้นอ่อนทนแพคโคได้น้อยทำไมต้นอ่อนทนแพคโคได้น้อยครับ แพคโคมีหน้าที่ผลิตจิบเบอเรลลินจิบเบอเรลลินเป็นฮอร์โมนหลัก1ใน8ตัวของพืชพอคุณไปยับยั้งมันปั๊บเนี่ยในขณะที่ต้นทุเรียนยังสาวอยู่เนี่ยพอมันขาด growth hormone ปั๊บเนี่ยมันยุ่งละ เข้าใจไหมครับ เราโตคนโตถึงอายุ25ความสูงไม่ขึ้นคุณถ้าคุณไปเบรกฮอร์โมน growth hormone ของคุณตอนอายุคุณ14 15 16คุณมีปัญหากับชีวิตแล้วนะ คุณไม่ตัวเตี้ยคุณก็ต้องตัวผอมตัวเล็ก เข้าใจไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในจังหวะที่เขายังเป็นทุเรียนสาวอยู่เนี่ยพยายามใช้ให้ต่ำไว้ก่อน พอเขาหลุดอายุ25คือมันไม่ต้องการ growth hormone เท่าไหร่ละนะครับ เราเพิ่มระดับแพคโคบิโซนได้แล้ว นะครับโอเคนะฮะหลักการเข้าใจต้องเข้าใจหลักคิดก่อน ตรงนี้ลงสาร ตำแหน่งนี้ ใบควรจะตันแล้ว นะครับคุณจะลงสารเนี่ยตอนนี้ใบคุณจะตันแล้วนะครับ เกือบตันโทษทีคือใบเกือบตันแล้ว นะครับใบเกือบตัน ก่อนจะลงสารเมื่อกี้เราต้องการอะไรครับเราต้องการแม็กไปปลดปล่อยพลังงาน ATP ก่อนลงสาร 5-7 วัน ลงแม็กซัลเฟต เฮปตาไฮเดรตก่อน จำไว้นะครับแคลเซียมกับแมก กินทางรากนะครับมันเคลื่อนย้ายทางท่อน้ำเพราะฉะนั้น หลักการต้องให้ทางรากเป็นหลักแต่ว่าถ้าเร่งด่วนขาดแคลนค่อยไปชาร์จให้ทางใบ นะครับเช่นบางทีแตกยอดอ่อนเยอะแล้วเรา ไม่ได้ให้แม็กมาก่อนเรามาแบกมันไม่ทัน แม็กมันให้ตามการคายน้ำเหมือนกันนะถ้าเกิดฟ้าครึ้มๆมันก็ไม่ดูดแม็กขึ้นหรือดูดน้อยลงแล้วก็ชาร์จแม็กขึ้นยอดได้ แต่ว่าไม่จำเป็นต้องประจำหลักการเพราะมันเคลื่อนย้ายทางการคายน้ำ ถ้าการคายน้ำเมื่อไหร่เนี่ยลงได้รู้เลยว่ามันเป็น one way ticket เราให้ทางดินเป็นหลัก นะครับวันนี้5วันก่อนเพื่ออะไรครับพอแม็กโดนน้ำปั๊บผมจะบอกว่าข้อดีของมันตัวนี้มันแตกตัวให้แม็กบวก2ทันทีแม็ก2บวกกับซัลเฟต เป็นปุ๋ยซัลเฟตที่โคตรถูกที่สุด เพราะมันให้ซัลเฟต 13% และแตกตัวทันทีปุ๋ยซัลเฟตทุกอย่างที่ขายในเมืองไทยมีจุดอ่อนที่สุดคือจุดอ่อนของปุ๋ยซัลเฟตคือละลายช้ามาก แต่ปุ๋ยแม็กซัลเฟตเฮปตาไฮเดรตแตกตัวในวินาทีเดียวที่โดนกระทบน้ำเลยแล้วพร้อมที่จะไหลขึ้นท่อน้ำทันทีที่ใบคายน้ำ 13% แม็กซัลเฟตนี่ 10% แม็กซัลเฟตนี่ต้นหนึ่งนี่เท่านี้เองครับต้นหนึ่งผมให้แค่2ขีดเองนะ ไม่ใช้เยอะด้วย ทุเรียน5 6 7 8 ปีใช้ต้นละ2ขีด นอกจากต้นทุเรียนทรงพุ่มสัก9 เมตรใช้สัก3ขีดแค่นั้นเอง แม็กซัลเฟตราคากิโลละ10 บาท ต้นละ2 บาท ต่อเดือนโอเคไหม มีถูกกว่านี้และดีกว่านี้บอกผมเลย นะครับ แม็กขึ้นไปเพื่อปลดปล่อยพลังงานส่วนไอ้ซัลเฟตตัวนี้ ลงราก ไปสร้างกรดอะมิโน ใบสังเคราะห์น้ำตาลรากสังเคราะห์กรดอะมิโน พืชต้องใช้ทั้งน้ำตาลกับกรดอะมิโนตัวกรดอะมิโนไปสร้างโปรตีน 60% ของพืชใช้น้ำตาล 40% ใช้โปรตีน โปรตีนทั้งหมดพันกว่าชนิดสังเคราะห์มาจากกรดอะมิโน 19 อย่าง กรดอะมิโน 70% สังเคราะห์จากราก 70% ของกรดอะมิโน 19 ชนิด สังเคราะห์จากราก ใส่ปั้งไปปั๊บ บูตรากจังหวะสุดท้ายก่อนที่จะให้เขาทำงานหนัก เข้าใจไหมครับ เพราะฉะนั้นใส่ตัวนี้ไอ้นี่วิ่งขึ้นไปปลดปล่อยพลังงานเตรียมเคลื่อนย้ายน้ำตาลไอ้นี่ลงไปให้รากมัน ได้รับอาหารเต็มที่สร้างกรดอะมิโน 5-7 วันใส่แมกซัลเฟต ตรงนี้ ได้หลายสูตรครับ8 24 ก็ได้นะครับ15 เสมอ16 เสมอก็ได้ นะครับ หรือไม่ใส่ก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้ถ้าเรามีฟอสเฟตในดินเยอะ พอตรงนี้ปุ๊บ ไอ้นี่ให้ไป5 วันล่วงหน้าไอ้นี่ประมาณสัก3 วัน ให้ปุ๋ยตัวนี้ต่อเสร็จแล้วลงสารอีก2 วันลงสารเลยครับ ให้ปุ๋ยไปกระตุ้นรากให้ปุ๋ยเคลื่อนย้ายทั้งหมดก่อนเพราะยังไง พอทุเรียนรับแพ็คโคปั๊บกระตุกทั้งนั้น เพราะมันไปหยุด growth hormone การทำงานมันกระตุกทั้งนั้น นะครับ เพียงแต่ว่าถ้ามันสมบูรณ์มากๆมันดูไม่ออก ปึ้งไปลงสารพอลงสารปุ๊บ ลงสารเข้าไปนะครับตั้งแต่600 500 300 ppm เลือกเอาครับแล้วแต่สภาพความสมบูรณ์ของเราเสร็จแล้วเนี่ย วันถัดไปเริ่มเลยครับ0 5 2 3 4เนี่ย200ต่อ200ทุกอาทิตย์ เพื่อเคลื่อนย้ายน้ำตาลโอเคยังครับ ถอยไปอีกหน่อยนึง ถอยไปหน่อยนึง ตอนใบสาม ใบสามไงฮะใบสุดท้ายผมให้อะไรนะ15 5 25เห็นไหมครับ เพื่ออะไรครับเพื่อให้น้ำตาลที่เกิดขึ้นมาทั้งหมดในช่วงเวลานี้เก็บไว้ที่ในเซลล์เลยไม่เคลื่อนย้ายออกมาเลย ถ้าให้ปุ๋ยที่มี P สูงตรงนี้ปั๊บสิ่งที่เกิดขึ้นอะไรนะในช่วงนี้เราสะสมน้ำตาลทันทีนะครับ แขนง ในขณะที่เรากด N ยังไม่ลงนะครับน้ำตาลลงท้องกิ่งแขนงจะมาไวกว่าดอก เพราะแขนงใช้เวลาพัฒนาตัวไม่เกิน7วันแต่ดอกใช้เวลาพัฒนา20วัน เพราะฉะนั้น ถ้าคุณเคลื่อนย้ายน้ำตาลลงมาก่อนที่คุณจะกด N ลงได้อันนี้คือขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่ผมเคลื่อนย้ายน้ำตาลแล้วก็กด N ลงพร้อมกันเลย เข้าใจไหมครับเราจะเคลื่อนย้ายน้ำตาลแล้วก็กด N ลงเลย ขนาดตรงนี้ฮะ กลับมา ลูกขึ้น อันนี้ออกมากัน อ๋อ